จากแต่งงานได้ข่าวว่าคุณพ่อเราเห่อหลานมากเลยตอนนี้
อ๋อเออตั้งแต่ก่อนยังไม่แต่งแล้วครับเพราะว่าหลานคลอดลูกก่อนแล้วเราก็ให้ลูกมาอยู่ในวันงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ตามปกติอะคุณปู่ก็ติดหลานหลานก็ติดคุณปู่
อ่า อ่าอ่าอ่าติดถึงขั้นขนาดไม่อยากกลับบ้านกับเราต้องขึ้นรถตู้กลับกับคุณปู่เลย
ใช่ ใช่ใช่ครับโอ้โหถ้าคลิปนั้นนี่คือเหมือนแม่เขาหยอกด้วยอะแบบว่าเราจะกลับแล้วอะแต่ว่าเจเดนยังเล่นอยู่ที่ร้านแล้วที่ร้านก็คือจะมีแบบว่าพวกเด็กเสิร์ฟเด็กอะไรคือแบบเพื่อนเยอะอะกลับบ้านไปก็เหงาอะไรเงี้ยก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็จะกลับที่หลังแต่ว่าเจเดนก็จะกลับจะผมก็จะเอากลับก่อนแต่ทีเนี้ยแบบว่าพอแม่เขาแกล้งแบบหลานก็ร้องเพราะหลานอยากอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า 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 อ่าอ่าอ่าแล้วความเห่อของคุณปู่หน่อยคุณปู่เท่งหน่อยว่าเขาเห่อหลานยังไงบ้าง
ก็ทุกเช้าอะครับทุกวันนี้คือผมยังอยู่ที่บ้านคุณปู่คุณย่าอยู่จริงๆซื้อบ้านไว้แต่ว่าคุณปู่กับคุณย่าเขาบอกว่ายังไม่ต้องให้ไปเพราะว่ายังอยากอยู่กับหลานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ทุกเช้าก็จะมารอหน้าห้องแล้วเขาก็จะมีโต๊ะนั่งจิบกาแฟ
อ่า
แล้วส่วนบ้านผมก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะมารอแล้วมารอทุกเช้าเลยแบบเปิดกระจกมาก็จะเห็นปู่อยู่หน้าห้องหน้าบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือทุกเช้า
มี plan ไหมคะว่าเราจะมีน้องอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็มีครับจริงๆมีเพราะว่าอยากไม่อยากให้ห่างกันเกินไปอยากมีให้เขามีน้องสาวเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังแค่เป็น
อ่าอ่าอ่า
plan ครับ
อืมอืมอืมแล้วปู่ว่าไงบ้างคะก็ happy
ปู่ happy ครับแล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ต้องแบบ ดูเรื่องแบบเรื่องเรียนเรื่องอะไรเขาด้วยแล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายค่าอะไรอะเราก็กลัวแบบเราจะดูแลแบบไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่าอ่า
มีคนนึงก็ถือว่าโอ้โหหนักแล้วเหมือนกันนะ
อ่าหลายๆคนชอบเราให้เราเนี่ยทำคอนเทนต์กับ ปู่เท่งอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆรักยังไงบ้างคะอัปเดต
ครับ ก็คอนเทนต์ส่วนมากคอนเทนต์ในช่องมันก็จะเป็นแบบไลฟ์สไตล์เป็นวาไรตี้ไลฟ์สไตล์แบบว่าถ่ายกับแกล้งน้องบ้างถ่ายกับพ่อบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับก็ฐานคนดูส่วนมากก็จะเป็นครอบครัวแล้วก็เป็นแบบคนแบบทั่วไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะเน้นไปที่แบบอะไรมุมอะไรที่คนไม่ได้เห็นพ่อเราในทีวีเราก็จะเอามาเป็นคอนเทนต์เอามาถ่ายอะไรเงี้ยครับ
อ่ะถามถึงน้องสาวเราบ้างดีกว่าห่วงไหมครับเพราะว่าโอ้โหชาวเน็ตก็คือลุมจีบกันเต็มที่เลย
<laughs> ก็โตแล้วอะครับตอนนี้เขาโตแล้วก็คือ ห่วงไหมก็ห่วงในระดับหนึ่งใน step หนึ่งใน step หนึ่งเพราะเราก็เคยเป็นวัยรุ่นมาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเขาจะมีแฟนหรือว่าเขาจะคุยกับใครหรือว่าอะไรก็คงอยู่ในสายตามากกว่าไม่ได้ห่วงแบบขนาดที่ห้ามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
พ่อเท่งยังห่วง
ห่วงห่วงพ่อห่วงน้องสองคนมากกว่าผมมากกว่าอะไรอยู่แล้วเพราะว่า ยังเรียนอยู่ด้วยครับก็อยากให้น้องเรียนให้จบก่อนแล้วก็มาทำสิ่งที่ตัวเองชอบมาทำงานแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เป็นชีวิตของตัวเองแล้วเราจะมีแฟนมีอะไรก็ได้แล้วทีนี้
น้องมีมาปรึกษาด้านหัวใจบ้างไหมครับ
น้องอะครับ มีบ้างแต่น้อยส่วนมากเขาจะคุยกับพี่สาวเขาคือจะคุยกับน้องคนกลาง
ค่ะ
น้องคนกลางก็จะคุยกับน้องคนเล็กเพราะเราผมกับน้องคนกลางห่างกัน5
อืม
ปี
อ่า
แล้วมีช่วงหนึ่งที่ผมไปเรียนที่นิวซีแลนด์เงี้ยมันก็จะมีช่วงทิ้งระยะห่างกันไป ก็อาจจะไม่ได้สนิทเท่ากับเขาสนิทกันสองคนพี่น้องอะไรเงี้ยครับแต่ก็สนิทแหละแต่ก็เรื่องความรักผมว่าน่าจะคุยกันเองมากกว่า
สเปคพอเรารู้สเปคน้องสาวไหมว่าน้องสาวเราชอบคนแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยหรือเราอยากได้น้องเขยแบบไหนดีกว่า
น้องสาว อ๋อถ้าอยากได้น้องเขยเป็นไหนไม่ได้มีสเปคครับ ขอให้เขาดูแลน้องเราได้ก็โอเคแล้วทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบว่า น้องทำงานแต่แฟนไม่ทำงานอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เราก็อยากให้คนที่ดูแลน้องแทนเราได้วันหนึ่งถ้าแบบพ่อแม่ไม่ได้อยู่หรือว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตกับเขา100%อะไรเงี้ยเราก็อยากให้มีคนคนหนึ่งที่แบบดูแล support เขาได้เพราะเขาเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ
ต้องอายุเท่าไหร่หรือว่ายังไงถึงเราจะมีแฟนได้หรือว่าตอนนี้ก็มีได้เลย
จริงๆมีได้มีได้
อ้าวแล้วพอเท่งยอมเหรอ
พ่ออาจจะไม่อยากใช้คำว่าแฟนเท่าไหร่แต่ก็อาจจะเป็นแบบว่าคู่ใจหรือคนสนิทหรืออะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าสำหรับผมแฟนก็คือแฟนนะครับก็คบได้คบหาดูใจกันไปมันก็ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่แค่นั้นเอง
ฝากถึงชาวเน็ตที่อยากจะจีบน้องสาวเราหน่อยค่ะ
<laughs> ก็ได้ครับได้หมดครับแต่ว่าผมก็เป็นคนห่วงน้องแล้วก็พ่อแม่ก็เป็นคนห่วงน้องด้วยยิ่งพ่อยิ่งห่วงใหญ่เลยอาจจะผ่านด่านผมได้แล้วอาจจะผ่านพ่อยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอเคค่ะเดี๋ยวภาพนิ่งกับ
ครับผมครับ
เสิร์ชนะคะ